จะดำเวลาดูวิดีโอดู YouTube เยอะๆ ไหนดูซิดูหน้าซิ เนี่ยมันใกล้แล้วนะ สมมุติว่านอนตื่นมาพรุ่งนี้เช้าอ่ะขอบตาเราจะดำเลยเนี่ยดูนะ ตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ยจะดำเชื่อไหม เชื่อป่ะ ฮะ
เป็นคนอยากเป็นหมีแพนด้าตั้งนานแล้วอ่ะ
แล้วอย่ามาร้องไห้แล้วกันจะไม่ร้องไห้ใช่ไหมสัญญามา
ขอบตาดำมันจะเจ็บไหม
จะไม่ร้องไห้ใช่ไหม
มันเจ็บไหม
ไม่รู้เจ็บไม่เจ็บแต่ว่ามันจะล้างไม่ออก เพราะว่าเราดู YouTube มากเกินไปมันทำให้ประสาทตาเนี่ยช้ำ
พอจะเป็นพี่พอจะเป็นหมีแพนด้าเล่นอยู่ที่บ้าน
คอยดูแล้วกันคอยดูแล้วกันถ้าดำมาแล้วก็ ไม่กลัวใช่ไหมไม่กลัวใช่ไหม
ไม่กลัวเพื่อนเหรอหรอ
ไม่ร้องใช่ไหมหันหน้าก่อน บอกอ่ะบอกกับกล้องว่าไม่กลัว
ไม่กลัว
จริงใช่ไหม
จริง
ถ้าดำแล้วอย่ามาร้องให้ขอให้ช่วยแล้วกันนะ
ช่วยว่าอะไร
อ่าไม่ช่วยล้างออกนะ ให้ใครช่วยก็ไม่ได้ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาแก้เผ็ดคนที่ชอบดู YouTube กันนะ มาดูซิว่าน้องพลเนี่ยจะรู้สึกยังไง เมื่อ ตื่นขึ้นมาตอนเช้าแล้วพบว่าตาของตัวเองนั้นเป็นหมีแพนด้าเพราะว่าดู iPad มากเกินไป นะครับน้องๆหนูๆเวลาดู iPad เนี่ยพ่อแม่เตือนว่าต้องหยุดพักสายตาบ้างอันนี้ต้องฟังพ่อแม่นะเพราะว่าเป็นอันตรายต่อสายตามากๆเดี๋ยวเราจะมาดัดนิสัยน้องพลกันว่าจะรู้สึกยังไงอุปกรณ์แต่งหน้าของคุณแม่นะครับก็สามารถที่จะล้างออกได้โดยง่ายดายนะครับแต่มาดูปฏิกิริยา reaction ของน้องพลกันทุกคนคิดว่าน้องพลจะรู้สึกยังไงนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปที่ห้องนอนกันมาครับเรามาที่ห้องนอนแล้ว นะครับ มาดูว่าเด็กดื้อ จะเป็นยังไง เตือนแล้วไม่ฟังโดน เราต้องเปิดไฟก่อน โดนแน่ๆ เรามาเริ่มปฏิบัติการ ดัดนิสัยเด็กดื้อกันนะครับ โดน ถ้าพร้อมแล้ว ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง มาดูว่าตอนเช้า จะเป็นยังไงนะครับ โอ้โห เปื้อนมาก พ่อขอโทษนะ เห็นไหม เด็กที่ชอบดู YouTube เกินไปพ่อแม่เตือนแล้วไม่ฟังต้องโดนดีแบบนี้ คอยดูพรุ่งนี้เช้านะครับทุกคน เจอกัน Good night
ดูเยอะ
เฮ้ย
ดูสะสม
เด็กดู YouTube เป็นยังไงอะ มาดูเดี๋ยวมาส่องกระจกแล้วพลมาดูสิ
ปิดไฟหน่อยพี่จ๊อบ
เดี๋ยวผมตีเลย
เฮ้ยตีพ่อไม่ได้นะครับ
เอาก็
เฮ้ยเอามาดูก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องร้อง
พ่อบอกว่าพูดทำไม
เออไม่ได้ว่าหรอกมาดูสิให้ตะลุ่งดูสิ
ว้ายเด็กอะไรก็ไม่รู้
เฮ้ยคนไม่โตมันจะไป
ว้าย โอ้โอ้โอ้
ดูสิ อ้าว ดูเยอะไปเนี่ยดูเยอะไปดูสิ อ้าวดูส่องกระจกอีกทีนึงโรงเรียนวันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนแต่ดูสิ โอ้โห เอาดูดูให้ย่าดู YouTube เยอะดูสิตาดำ
หายเอง
มันไม่รู้หายหรือเปล่านะ
อาบน้ำหลายวันไง
อ้าวดูสิแล้วเราเจ็บไหมเนี่ยเจ็บไหมโอ้พ่อสงสารจังเลย
ถูสบู่ที่ออก
เหรอ โอ้ตายแล้วตาช้ำเลยทีเนี้ย เส้นเลือดในตาเนี่ยมันบวมไง
เออนั่น
ดู YouTube เยอะนะเห็นไหมดูสิมาส่องใกล้ๆดูสิดูใกล้ๆสิ
พ่ออยากให้มันผสมอีก
มาดูสิอ่ะอย่าโวยวายสิ
ดูอะไร
เอาเอาเอาไปให้ย่าดูสิให้ตรวจดูสิ
ฮะมาดู
อุ้ยอุ้ยอุ้ยทำไมหน้าดำอย่างนั้นตาดำปึ๊กเลยเออ
ให้พ่อดูหน่อยพ่อตรวจหน่อยดูมาประคบหน่อยเร็ว
เลอะเลยลูกเลย
จะไปเดี๋ยวจะได้
โอ
คนดูเย้อะเลยลูกเลย
ไปหาหมอไหม
โนตาดำเลยคราวนี้ช้ำเลยเจ็บ
หาหมอนะ
พ่อจะ
ไหม
ภาษาอะไรครับคุณหลานเสียงโอ้ยภาษาเล่านี่วะเสียง
เตียงเตียงดับ
อุ้ยทำไมเป็นอย่างเงี้ย ถูกโอ้เขาไม่ให้ดู YouTube มากดูดิจริงไหมเขาถึงพูดไงตายดูดิป้าดูดิโอ้โห
โอ้หันมาทางนี้หน่อยให้มันโดนไฟหน่อย
โอ้โห
เออ
โอ้โหเป็นแพนด้าเลยเห็นไหมน่ะ
ไหนดูสิโอ้โหเดี๋ยวพ่อถ่ายรูปไว้ก่อน
แล้วคุณก็ล้างออก
ไม่ออก
เดี๋ยว มัน
ออก
มันช้ำมาที่ลูก
มันช้ำอ่ะ
พ่อสงสารนะเนี่ยอย่าพูดเสียงดังอย่าพูดเสียงดัง
ก็ถ้าหนูเลิกดูเดี๋ยวมันก็หาย
เออต้องเลิกดู
อืมหนูต้องเลิกดูลูก
เนี่ยทรมานสายตาเนี่ยสายตามันเจ็บมันรู้ไหม
อืม
ถ้าคนล้างออกถ้าคนถูสบู่ล้างออกแล้วคุณไม่ดูการ์ตูนอะไรว่ามันก็จะออก
จริงหรือเปล่าเหอะ
นี่ นี่เดี๋ยวคุณ